เริ่มด้วยวัดนางชี วัดสมัยอยุธยาตอนกลาง ซึ่งได้รับการบูรณะสมัยรสาม ต่อด้วยวัดนาคปรก พระพุทธรูปอายุ เจ็ดร้อย ปี หลวงพ่อนาคปรก และหลวงพ่อเจ้าสัวคอยปกป้องคุ้มครอง ถัดไปคือวัดอัปสรสวรรค์ พระประธานโดดเด่นไม่เหมือนใคร คือพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ ที่อยู่ใกล้กันคือวัดปากน้ำ พระองค์ใหญ่กลายเป็นแลนด์มาร์คของย่านนี้ ขยับไปอีกนิดคือวัดประดู่ฉิมพลีของหลวงปู่โต๊ะ เกจิอาจารย์ชื่อดัง ต่อด้วยวัดขุนจันทร์ซึ่งผู้คนนิยมมาไหว้พระราหู ถัดไปคือวัดราชคฤห์พระยาพิชัยดาบหักมาบูรณะเจดีย์และโบสถ์สมัยกรุงธน ใกล้กันคือวัดจันทาราม วัดสมัยกรุงศรีได้รับการบูรณะสมัยรสาม ลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยมาจบที่วัดอินทาราม สันนิษฐานว่าพระบรมอัฐิของพระเจ้าตากและพระมเหสี บรรจุอยู่ในเจดีย์วัดนี้